สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ไม่นะ โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ ใครเห็นกล้องแบบมองไม่เห็นบอกผมหน่อยนะ คือผมไม่รู้ ทุกคนมองเห็นผมอยู่ไหมตอนนี้ ไม่มีคนดูเลยอะ เออ อยากให้ทุกคนเห็นผมอะ นี่นะฮะ วันนี้เราจะมา unbox ยู เอ็กซ์ สิบสาม Golem Rock Golem Rock นะฮะ ตามที่เขาพูดเลย Golem Rock <laughs> คือเสียงสำเนียงเขามันแบบอย่างได้เลยอะเหมาะกับหน้าตาของเขามากเลย Golem Rock หน้าตาเขาได้มาก หน้าตาเขาได้มาก Golem Rock นะ ทุกคนมองเห็นไหมเดี๋ยวบอกผมหน่อยนะ Golem Rock นี่ Golem Rock แกะมาแล้วเล่นมาแล้วนะฮะ เราเล่นมาแล้ว เห็นไหม